เพิ่นเห็ดจังใดมันจังได้เนื้อสีแดงสดใส หวาน หอมนุ่ม ไขมันนี่แทรกเข้าไปในเนื้อเลย แล้วเป็นสินค้า จี ไอ เรียกว่ามูลค่าอันดับต้นๆของจังหวัดสกลนครออกสู่ตลาดขายทั่วประเทศ
พันสี่ร้อยกว่าล้านค่ะ ยอดขายต่อปี
ต่อปี ยอดขาย หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านจากสกลนครของเราและเป็นเนื้อ จี ไอ บ่าวโรมอยู่ที่สหกรณ์โคขุนโพนยางคำมือนี้สิพาเข้ามาเบิงการเลี้ยงโคขุนเพิ่นเห็ดจังใดจังขายได้ทั่วประเทศแบบนี้ หลายคนน่าสิสนใจแล้วก็สงสัยคือบ่าวโรมว่า วิธีการขุนขุนจังใดจังขายได้โตเป็นแสนๆเพิ่นเห็ดจังใดมันจังได้เนื้อสีแดงสดใสแล้วเป็นสินค้า จี ไอ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับไอ้ <laughs> สวัสดีครับคุณพี่
โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลม
แนะนำตัวหน่อยครับผม
อ๋อค่ะ ชื่อสมรภูผาศรีนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์ค่ะ
จักปีแล้วสหกรณ์โคขุนโพนยางคำที่เห็ดก็ร่างสร้างโตมานี่
รวม สี่สิบสี่ ปีจะเข้า สี่สิบห้า ปีแล้วค่ะค่ะ
เริ่มต้นจังใดแบบใดเป็นอย่างคือต้องเอางัวมาเลี้ยง
อ๋อ กองอำนวยการเนาะรักษาความปลอดภัยแห่งชาติที่ให้การสนับสนุนให้จัดตั้งเป็นสหกรณ์โดยคุณฟรังซัวเดโฟ
ครับ อืม
เป็นคนฝรั่งเศส
เอา
เป็นผู้ริเริ่มวางแบบเป็นสหกรณ์นะคะ
บ่
ตั้งแต่ส่งเสริมชาวบ้านให้รวมกลุ่มกัน
ครับ
แล้วคุณฟรังซัวก็ได้กำหนดสายพันธุ์ว่าสายพันธุ์ที่
โอ้ย ครับ
ทำให้อัตราการเจริญเติบโตเร็ว ก็คือชาโลเล่
อืม
ลิมูซีน
ดีมูซีน
แล้วก็ซีเมนทัน
ซีเมนตัน
สามสายพันธุ์หลักของสหกรณ์
จักคนสมาชิกสหกรณ์เท่านี้
ตอนนี้มี หกพันสองร้อยสิบ รายค่ะ <laughs>
หกพันสองร้อยสิบราย
ค่ะ
พี่สมรเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปเบิ่งว่าเลี้ยงจังใดเห็ดจังใดเนาะไปเบิ่งครับพี่น้องครับไปตามเบ้าโรมาไปครับพี่สมรครับอันนี้บอกคืองัวขุน
ค่ะ ค่ะ ค่ะเชิญค่ะเชิญ
ครับผม
ต้องอยู่ในคอกแบบนี้
แม่นครับอยู่ในข้อจำกัดคือนี่แหละครับอายุของมันก็คือสองปีเราจึงสามารถขุนได้แล้วบานนี้การขุนกับน้ำหนักเริ่มขุนก็อยู่ที่สี่ร้อยกิโล
เขาสิเบิ่งจังใดว่างัวตัวนี้มันดีสำหรับการขุนการเอียง
อืม ครับก็คือเบื้องต้นนี่เราสิเบื้องลักษณะภายนอกซะก่อน
อืม
เบื้องลำโตของมัน
อืม
เออเป็นรูปทรงกระบอก
อืม
แข้งขามันสามารถรับน้ำหนักได้ยามมันอ้วนมันใหญ่
อืม
สมมติขุนมื้อนี้อีกหกเดือนมาเฮาเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปฉีดยาได้บาดนี่ฉีดยาถ่ายพยาธิ
นี่คือมาตรฐานเลย
มาตรฐานเลยครับอันนี้
บอก
ตอนที่แรกก็คือฉีดยาฉีดวัคซีนมีอย่างครบสุดเลยล่ะ
ปาดทีทุ
บาดทีนี้ก็ปล่อยไปอีกหกเดือนก็คือปีนึงบาดนี่
อ๋อ
อยากขายล่ะงัวอ้วนล่ะ
เออ
ก็แจ้งเข้ามาทางโพนยางคำพี่ล่ะ
ก็ขายได้
ค่ะโพนยางคำก็ที่มีเจ้าหน้าที่ออกไปเบิ่ง
ครับ
ว่ามันเหมาะกับสิขายอยู่บ่มันอ้วนอยู่บ่
อืมอืมอืม
หลักๆก็เบิ่งอ้วนนั่นล่ะ
เนื้อแดงไขมันแทรก
ครับ
หอมหวาน
ครับ
มันขึ้นอยู่กับหยัง
มันก็ขึ้นอยู่กับอาหารของเรา
นั่น
เพราะว่าเราก็มีโรงผลิตอาหาร
ครับ
ที่เหมาะสำหรับงัวนี่แหละ
อืม
มีสารอาหารมีอย่างครบถ้วน
ครับ
ให้มันกิน
ก็ได้กินอาหารให้ไปตลอดเลย
ครับ ครับ
ก็ตามสูตรตามอย่างเฮาเนี่ยเช้าเย็น
ตามสูตรครับ เช้าเย็น
หัวใจของคำว่าการขุนโคอยู่หม่องนี้ขุนงัวของเฮาเนี่ย
ครับ ครับ
มันคืออีหยังเอา
มันก็คือการเอาใจใส่
อืม
เอาใจใส่งัวนี่แหละก็คือเฮาดูแลมันดี
ครับ อืม
หาอาหงอาหารที่มันมีคุณภาพให้มันกินจับเจือ
นั่น นั่น
อันนี้คือหัวใจ
ครับ
ยามเช้าก็ล้าง เลี้ยงซ้ำคนนั่นแหละครับ
อาบน้ำ
อาบน้ำให้มันเฮ็ดให้มันอยู่อยู่ดีอยู่ดีกินดี
บอก คอกเครื่องนี่ก็ต้องเห็ด
ครับ
สะอาด
สะอาด
ถึงเวลาใดมันจังสิได้เอาไป เอาไปเข้าโรง
ตอนนั้นก็คือเป็นตอนที่เขาที่สมาชิกเขาแจ้งขายแล้วเนาะ
อืมแจ้งขายมันครบจักเดือน
เขาก็ไปเบิ่งเลยล่ะ ก็คือหนึ่งปีเขาก็ไปเบิ่งลักษณะว่าหลังมันนี่ ถ้าหลักๆเลยคือหลังนี่ต้องแบบเป็นแผ่นเป็นกระดานเลยล่ะ
บ่
มีความอ้วนของมัน
เออเออเออครับ
แล้วตรงซี่โครงมันนี่มันจะฟูๆขึ้นมา
อืม
แสดงว่ามันมีมันแทรกแล้วข้างในเนี่ยเราก็เห็นทางลักษณะภายนอกล่ะ
ครับ อืม
แต่ทางในนะเราก็มั่นใจเลยว่าอาหารของเรามันดีอยู่แล้ว
เบ้ารวมสิพาไปเบิ่ง หม่องที่เขาบ่มเนื้อเดี๋ยวไปเบิ่งในโรงเนื้อเนาะไปไปพี่ไป
ครับผมครับผมครับ
ครับโรงระบบมาตรฐาน จี เอ็ม พี ได้นี่นะโอ้ยครับอันนี้คือโรงเชือดครับพี่น้องครับเบิ่งดูเนี่ย
ครับ
อันนี้คือกระบวนการหูมันคือใหญ่แท้คุณพี่
แม่นครับเวลางัวเขาเข้ามาสิเข้ามาตรงนี้ครับนี่เข้ามาที่แรกเลยนี่ครับ
ใช่ใช่ เอาไปเบิ่งครับพี่น้อง ตัวนี้คืองัวมันจะเปิดประตูบ้องนี้แม่นบ่
ครับ แม่นครับเพื่อจะเปิดประตูแล้วก็เอางัวจูงเข้ามาเลยครับ
จูมองนี้แล้วเราก็ไปขั้นตอนอื่น
ครับ ครับมันก็สิไหลมาเรื่อยๆครับ ตามลายมาครับผม
ไหลมาตามรางตามเอียงลงไปโอ้โหว้าวนี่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 
มาเรื่อยๆ นี่ครับ
ปาดโถ
นี่แหละครับ ห้องห้องบ่มเฮาล่ะครับพี่โลเอ้ยครับ
นี่บ่ ห้องบ่มบ่นี่นะ โอ้ เย็นเลยมันต้องใช้อุณหภูมิจักองศา
เอ่อประมาณต่ำกว่าสามองศาครับ
ต่ำกว่าสามองศาเข้ามานี่เย็นเลยครับพี่น้องครับ
ครับผมบ่มในห้อง ครับเย็น
อุ้ยนี่จักซากนี่จักจักโตนี่นะนี่ประมาณ
ตัวนี้บอกครับ ประมาณแปดสิบกว่าละครับ
แปดสิบโต
ครับผม
แล้วทำไมมันมีตัวนี้ด้วยนี่
เป็นป้ายครับ เป็นป้ายแล้วก็มันจะมีบอกซากขวาน้ำหนักร้อยสี่สิบสองแบบนี้ครับ
บอก ตัวนี้หกเจ็ดวันถึงจะได้เอาออกไปขาย
มีวัด ให้คะแนนก่อน
ให้คะแนนก่อน
ครับแม่น
ว่าเนื้อไขมันซำใดแบบใด
บ่มบ่มเจ็ดวัน ครับ
แล้วหลังจากนี้ก็ที่ไปโรงตัดแต่ง
ครับ
แล้วก็ส่งขายเดี๋ยวเขาไปเบิ่งไปเลยครับพี่น้องครับไปมองนี้พี่สมรมัน
แม่น
ค่ะ
แม่นมองอีหยังเนี่ยคือเลี้ยงหลายไส้แทนเนื้อหนังมังชาเขาคือเต็มอายะอยู่เนี่ย
โอ้ยหม่องขายเนื้องัวขุนที่มีรสชาติเลื่องลือไปทั่วโลกมาแล้วบ่าวโรมอืม
ป่านนั้นเลย นี่คือเรื่องของความเป็นโคขุน
ค่ะ
จี ไอของจังหวัดสกลนครครับ
<laughs> ค่ะ
เนื้อแดงสดใส
สดใส
หอม
หอม
ไขมันแทรก
หวานน้ำ
อร่อยเลย
อร่อยเลย
จักกิโลจักตันต่อเดือนนี่เอาเว้าปั่นฟังแน่
เอาเอาเว้าต่อวันซะเนาะ
ต่อวันเท่าไหร่
อ่าต่อวันเนี่ยสามสามตันหก
สามตันหก
ค่ะ
ต่อมือต่อสัปดาห์
โอ้ย ก็คูณเอาแล้วบัดนี้ค่ะสามตัน
สามตันคูณสามสิบเก้าสิบโอ้
เออ เออ
ร้อยตันต่อเดือน
<laughs> ค่ะแมนค่ะ
ออกจากนี้นะนะ
ใช่ค่ะ
จากเกษตรกรเท่านี้เกิดรายได้เลย
ใช่ใช่ค่ะพันสี่ร้อยกว่าล้านค่ะยอดขายต่อปี
ต่อปี ยอดขาย หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านครับพี่น้องครับนี่คือจากสกลนครของเราและเป็นเนื้อ
ค่ะ ค่ะ
จี ไอ ของสกลนครของเรา
ใช่ค่ะ
ประชุมเอเปกที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็ได้ยินข่าวว่าเขาเอาเนื้อโคขุนสกลนครโคขุนโพนยางคำเขานี่
ค่ะ
เอาไปเห็ดเป็นเมนู
เนื้อน่องลายค่ะ
ฮึ
เข้าไปเป็นเมนูแกงมัสมั่นชาววัง
ใช่ละ
เนื้อน่องลายจะมีความ มีเอ็นอยู่ในเนื้อแล้วเวลาโดนความร้อนนะคะเขาจะมีความกรอบจะไม่เหนียวนะคะ
อืม บ่เหนียว
ค่ะใช่ค่ะ
เอาจังซี่กันแล้วกันหลายผู้หลายคนโอ้ยมองภาพบ่ออกอยากโทรมาหาอยากติดต่อพี่น้องสามารถโทรมาตามเบอร์ที่บ่าวโรมสิขึ้นให้นี่ละ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเบอร์ของสหกรณ์โคขุนพลยางคำที่สกลนครถ้าอยากปรึกษาโอ้ยไปซื้อใส่หาใส่โทรมานี่ก่อนได้เนาะ
ค่ะ หรือหรือถ้าลูกค้าแบบว่าไม่ไม่จำเป็นจะต้องไป สาขาของสกลนครนะคะอาจจะไปซื้อได้ตามห้างโมเดิร์นเทรดต่างๆค่ะก็เราเราจะใช้ในแบรนด์ของเนื้อไทยเฟรนช์นะคะ
หุย อืม ครับ
หรือเนื้อไทยฝรั่งเศสก็จะอยู่ในเดอะมอลล์ทุกสาขา
ปัดทิโต
ในโซนของเบทาโกรนะคะ
ขอบพระคุณพี่สมรมากครับที่ให้บ่าวโรมพาพี่น้องมาชมอย่างทุกขั้นตอนเลยขอบพระคุณครับ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
บ่าวโรมรายงานครับพี่น้องครับ